สวัสดีค่ะจิ๊บนะคะ CEO ของแบรนด์เมดิลีนค่ะ สวัสดีครับหมอป้อพันตรีนายแพทย์อุกฤษจิรภาสุนทรบีเวลคลินิกนะครับสวัสดีค่ะหมอฟ้าวันวิพุฒธสันพสิธิ์วงนะคะหมอเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ป้องกันและเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะทําไมเราสามคนถึงร่วมงานกันนะคะก่อนอื่นจิ๊บต้องบอกก่อนว่าจิ๊บเนี่ยเป็นลูกค้าพี่หมอป้อเนี่ยมานานมากๆนะคะก็คือจะทําอันเทอร่าแล้วก็จะใช้เรื่องศาสตร์ของการฝังเข็มเพื่อชะลอวัยเนี่ยมาตลอดจนแบบจิ๊บก็ได้พูดคุยกับพี่หมอว่าจิ๊บอยากจะมีโปรดักตัวหนึง่งที่เกี่ยวกกัับบบซลเนนที่แแบบป็าารดูจภยใ เพื่อชะลอไวัยได้อย่างแท้จริงนะคะพี่แต่ถ้าเราจะเอาคอนเซปต์นี้มาเปลี่ยนเป็นโปรดักต์เนี่ยคนแรกที่พี่นึกถึงให้อยากมาช่วยดูเรื่องสูตรเนี่ยก็คือคุณหมอฟ้าบอกว่าเอ้ยเนี่ยรู้จักกับเ,เพื่อนอีกคนนึงชื่อคุณจี๊บนะเขาสนใจจะทำผลิตภัณฑ์เหมือนกันเราเป็นหมออย่างเดียวเนาะเราก็จะถนัดแบบว่าดูแลคนไข้ต้องสั่งวิตามินยังไงออกกําลังกายยังไงกินอาหารยังไงใช้ฮอร์โมนแบบไหนเนี่ย พอมีโอกาสได้มาลองทำก็รู้สึกว่าเอตื่นเต้นน้าลองก็เลยได้มีโอกาสมารู้จักกับคุณจิ๊บค่ะ,คะอีกสิ่งหนึ่งค่ะคุณจิ๊บที่ฟ้าภูมิใจมากๆคือการที่เราส่งตัวเขาเรียกว่าคอมพลหรือว่าตัวสูตร,ตรวิตามินของเราอะทั้งหมดเลยส่งไปตรวจที่แลบหรือว่าห้องตรวจต่างประเทศที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ได้มาตรฐานก็คือชื่อว่าไลฟ์เลงที่ประเทศสเปนเนาะ แล้วก็การที่เราส่งทั้งเขาเรียกว่าวิตามินนะทั้งสูตรไปตรวจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฟ้าถือว่าสำคัญมากเหมือนที่คุณจิ๊บเห็นวิตามินชะลอวัยมันเยอะมากบางตัวนี่ก็คือเขาก็จะบอกว่าอามีตัวนี้ที่ช่วยชะลอวัยแล้วก็ใส่เพิ่มต,ตัวนั้นตัวนี้เข้าไปอีกมันจะได้ช่วย1 2 3 45แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่เราต้องรู้ก็คือบางทีของที่ดีหนึ่งตัวแต่ไปรวมกับของตัวอื่นการออกฤทธิ์ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเคยได้เขาเรียกว่าการทดลองมาบอกว่าตัวเนี่ยมันช่วยนี้ นะ A บวกกับ B อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เป็น A บวก B ก็ได้<ช>เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าเลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ฝาภูมิใจมากๆว่าโปรดักต์ของเราสูตรที่เราคิดอะเราส่งไปตรวจว่าสูตรนี้แหละ มันจะต้องชาลอาัยจริงๆสุดท้ายนี้นะคะจิ๊บอยากจะฝาก Product m e d i l i n b e w w l well l นะคะไว้นิดนึงคือ Product ตัวนี้เป็นความภูมิใจของเรามากตั้งแต่การเลือกสรรสก,กัดตั้งแต่การส่ง Product ไปทำวิจัยที่สเปนนะคะเพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีที่สุดนะคะและที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่จิ๊บภูมิใจมากๆเลยคือ Product ตัวนี้ไม่เป็นพิษกับร่างกายเลยค่ะแน่นอนครัเพราะว่าแม้กระทั่งขั้นตอนการทดสอบประสิทธิภาพ ที่เราทํากันเนี่ยก็ใช้เวลา1ปี 1> ใช่ค่ะจนถึงตอนเนี้ยหมอก็ยังทานอยู่ทุกวันใช่ค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มทุกค่าเงินที่จ่ายแน่นอนค่ะ